รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย มิติใหม่ที่ปลายด้ามขวาน
สลามอะลัยกุมสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการมิติใหม่ที่ปลายด้ามขวาน รายการที่จะพาทุกคนไปรู้จักกับมิติที่หลากหลายของจังหวัดนราธิวาสผมวังอิรวันมะโน เป็นผู้ดำเนินรายการครับ อาหารพื้นบ้านเป็นวัฒนธรรมการกินที่สะท้อนให้เห็นถึงวิถีการดำเนินชีวิต รสชาติถูกปากของคนในท้องถิ่น จนกลายมาเป็นวัฒนธรรมความเป็นอยู่ของคนในจังหวัดนราธิวาสแต่ปัจจุบันนี้ครับผู้คนเริ่มออกไปกินข้าวนอกบ้านกันมากขึ้น วันนี้ครับเราจะพาทุกคนไปเยี่ยมชมและชิมร้านอาหารริมทางในจังหวัดนราธิวาสที่ใครมาแล้วต้องไปลองกันสักครั้งครับ
อาหารพื้นบ้านเป็นวัฒนธรรมการกินที่สะท้อนถึงวิถีชีวิตของคนในพื้นที่ ไม่ว่าจะเป็นรสชาติ วัตถุดิบ หรือกรรมวิธีในการทำอาหารจึงกลายเป็นวัฒนธรรม ความเป็นอยู่ของคนในแต่ละยุคสมัย แต่ปัจจุบันนั้น ผู้คนมักนิยมทานอาหารสตรีทฟู้ดกันมากขึ้น ด้วยความสะดวกสบายและราคาที่สมเหตุสมผล อีกทั้งยังเป็นเอกลักษณ์ที่สำคัญของประเทศไทยอีกด้วย ในวันนี้น้องหวังจะพาเราไปชิมร้านอาหารสตรีทฟู้ดที่เป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดนราธิวาสที่อยากให้ทุกคนได้มาลิ้มรสกันครับ เราตามไปดูกันดีกว่าครับ ว่าวันนี้มีร้านอาหารไหนที่น่าสนใจกันบ้าง
ตอนนี้ครับเราอยู่กันที่สี่แยกเสด็จของจังหวัดนราธิวาสนะครับ นี่บรรยากาศของในตัวเมืองนราธิวาสนะครับ
สลามอะลัยกุมค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะซูน่านะคะ เป็นเจ้าของร้านอาหารพื้นเมือง ชื่อร้านอาเนาะมะค่ะ เมนูของกะก็จะมีนาซิดาแก นาซิดาแก นาซิละเมาะ นาซิดาแกมันจะเป็นข้าวเจ้าผสมกับข้าวเหนียว ก็มามูนกับกะทิ ส่วนนาซิละเมาะนั้นเป็นข้าวเจ้าอย่างเดียว
ทำไมคนถึงเลือกที่จะมาทานที่ร้านของเราครับ
นาซิดาแกใช่ไหมคะ
ครับ
ลูกค้าถ้ามาร้านนี้เขาจะถามหานาซิดาแก เพราะว่าเขาจะบอกว่ารสชาติมันจะต่างกับร้านอื่นเรา
ระยะเวลาในการเปิดเนี่ยครับ เปิดตอนไหนปิดตอนไหนครับ
ค่ะ เริ่มขาย7 โมงเช้าค่ะ ถึงบ่าย2 โมงครึ่งค่ะ
บ่าย 2 โมงครึ่ง
ส่วนใหญ่นาซิดาแกนี่กับนาซิละเมาะนี่จะหมดก่อนค่ะแล้วก็เราก็จะยังมีข้าวราดแกงค่ะ
หมดก่อนหมดเร็วใช่ไหมครับ ก็ขายควบคู่กันไปครับว่า
ค่ะถ้ามานาราธิวาสก็อย่าลืมแวะมาทานร้านอาเนาะมะนะคะ <laughs>
ตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่ร้านอาคูนะครับเป็นร้านอาหารที่ขายอาหารพื้นบ้านที่มีเอกลักษณ์ในแบบสมัยใหม่นะครับเป็นร้านหนึ่งที่ได้รับความนิยมอย่างมากและก็เป็นร้านอีกร้านหนึ่งที่โด่งดังในจังหวัดนราธิวาสครับถ้าอยากรู้ว่ามีอะไรน่าทานนะครับเราไปรับชมกันเลยครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่กับกานาผู้จัดการร้านอาคูนะครับอัสสลามุอะลัยกุมครับกานา
ค่ะกมลซาลามค่ะ ชื่อกานานะคะ เป็นผู้จัดการร้านอาคูค่ะ
เดี๋ยวให้กานาผู้จัดการร้านเนี่ยอธิบายว่าเป็นเมนูอะไรมั่งครับ
จานแรกก็จะเป็นนาซิละเมาะค่ะ ในตัวนาซิละเมาะนะคะ จะมีซามา แล้วก็แกบิลิส ถั่วลิสง แล้วก็ส่วนในข้าวนะคะ จะเป็นข้าวที่หุงกับตัวกะทิค่ะ แล้วก็อันนี้เมนูที่2ก็เป็นปูโรบล้าวค่ะ จะออกรสชาติหวาน ถ้าพูดภาษาไทยเลยก็คือข้าวเหนียวแกงไก่หวานนั่นเองค่ะ แล้วก็อันนี้นะคะเป็นจอและมาละค่ะ ก็ตัวข้างในนะคะ จะมีผัก มีกุ้งแห้ง มีกุ้งสดด้วย แล้วก็ตัวสุดท้ายนะคะ จะเป็นชาชักเลยค่ะ ตัวนี้ขาดไม่ได้เลยนะคะ เพราะว่า signature ของร้าน
ในส่วนของตัวชาเนี่ยครับที่บอกว่าพิเศษเนี่ยพิเศษยังไงครับกานา
ค่ะ ก็ข้างในนี้นะคะ ก็จะมีชาทั้ง 5 อย่างเลยค่ะ ผสมกัน ถ้าอยากรู้ก็มาชิมดีกว่าเนาะ
ทำไมคนที่มานราธิวาสนะครับถึงต้องมาที่ร้านนี้ครับ
ถ้าจะให้พูดถึงความแตกต่างก็คงเป็นเพราะว่าลานจอดรถสะดวก บรรยากาศก็คงร่มรื่น แล้วก็มีที่แบบเด็กๆวิ่งเล่นได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็อาหารก็จะมีหลากหลายมาก
อานาครับผมเคยมาในตอนเย็นนะครับผมสั่งนาซิดาเกไปแต่ทางร้านบอกว่าไม่มีทำไมถึงไม่มีครับ
อ๋อ ในส่วนอาหารพื้นเมืองหรือว่านาซิดาเกนะคะ เราจะเปิดขายในช่วงเวลา 6 โมงถึง 11 โมงเท่านั้นนะคะ ตอนเที่ยงเป็นต้นไปก็จะเป็นขนมจีน อาหารตามสั่ง พิซซ่า เบอร์เกอร์ สปาเกตตี้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ จนถึง 4 ทุ่มเลย
สุดท้ายนี้นะครับกานาเชิญชวนเพื่อนๆคนที่อยากมานราธิวาสเนี่ยมาที่นี่ต้องมายังไงครับ
พิกัดร้านนะคะ ก็จะอยู่บนถนนโคกเคียนนะคะ เส้นทางทางไปสนามบินบ้านฮอนั่นเองค่ะ ค่ะ ก็ขอเชิญชวนทุกคนนะคะ มาลองชิมที่ร้านอาคูได้ค่ะ ส่วนคนไหนนะคะ หาพิกัดไม่เจอนะคะ พิมพ์ใน Google ได้เลย AKHOO นะคะ ยังไงเรียนเชิญด้วยนะคะ
และนี่ก็เป็นอีกร้านหนึ่งนะครับที่เป็นจุดเช็คอินของจังหวัดนราธิวาสนะครับที่มีจุดขายอยู่ที่เวลาประมาณเที่ยงถึงบ่ายสองครึ่งครับซึ่งเราจะเห็นเครื่องบินบินผ่านณร้านซัมเมอร์ทอนแห่งนี้นะครับสำหรับใครที่มาจังหวัดนราธิวาสนะครับร้านนี้ครับถือว่าต้องไม่พลาดเลยนะครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่ร้านแอโรตีครับเป็นร้าน hangout ในสไตล์ของคนนราธิวาสครับที่สำคัญที่สุดเลยได้ทานโรตีอร่อยๆพร้อมกับชาที่หอมๆกับที่นี่แอโรตีครับ
อัสสลามุอะลัยกุมนะครับ สวัสดีครับ ผมชื่อแอร์นะครับ ที่นี่ก็คือร้านแอร์โรตีเป็นร้านผมเองนะครับ เมนูนี้นะครับเป็นโรตีธรรมดาเขากินกับน้ำแกง คนที่นี่ส่วนใหญ่จะชอบกิน เพราะว่าเห็นเขาบอกว่านุ่ม แล้วก็มีอีกแบบนึงก็คือว่าอันนี้มาเป็นรสหวานนะครับ เป็นโรตีธรรมดาเหมือนกัน อันนี้เป็น signature ทางร้านนะครับ เป็นที่ขึ้นชื่อของร้านแอร์โรตีนะครับสำหรับชื่อมะตะบะนี้นะครับ ขอเชิญชวนนะครับ ไม่ว่าท่านจะเป็นคนที่นี่หรือต่างจังหวัดนะครับ มานราธิวาสแล้วเกิดหิวโรตีขึ้นมานะครับ อย่าลืมร้านแอร์โรตีสี่แยกเสด็จครับผม
อาหารส่วนใหญ่ของนราธิวาสจะเป็นอาหารที่ได้รับอิทธิพลมาจากประเทศมาเลเซีย เนื่องจากนราธิวาสเป็นจังหวัดที่ติดกับชายแดนประเทศมาเลเซีย และมีสายสัมพันธ์วิถีชีวิตที่ใกล้ชิดกันทำให้อาหารของคนจังหวัดนราธิวาสและมาเลเซียมีความคล้ายคลึงกัน ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเสน่ห์ที่น่าสนใจของจังหวัดนราธิวาสที่อยากให้ทุกคนได้มาลองสัมผัสครับ
สำหรับตอนต่อไปเราจะพาไปที่ไหน ติดตามชมได้ในรายการ มิติใหม่ที่ปลายด้ามขวานสำหรับวันนี้สลามอะลัยกุม สวัสดีครับ
ติดตามชมรายการมิติใหม่ที่ปลายด้ามขวาน ในตอนนราธิวาสวันนี้ความเป็นอยู่ในปัจจุบัน และมุมมองของคนในจังหวัดนราธิวาสที่อยากเชิญชวนทุกคนมาสัมผัสในวันพฤหัสบดีที่ 14 ธันวาคม 2566 เวลา 11:20 น.ถึง 11:30 น.ทางททบ 5 รับชมรายการย้อนหลังได้ทาง www.isoc5.net.